สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องหนุ่มค้ารถเก่านะครับ Facebook หนุ่มเบาๆครับผม วันนี้มารีวิว Ford นะครับ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็นปี ศูนย์สี่ เปิดแคปได้นะครับ หน้าเดิมเช่นเคยครับผม หน้าเดิมไม่เคยแกะเลยนะ สีเดิมๆบางๆเลยนะฮะ นี่ ห้องเครื่องสวยมากครับดูแป๊บอะดูสีแป๊บฮะ นี่แต้มเมจิกอะไรยังอยู่เลยนะ แต้มเมจิกอะไรเนี่ยแป๊บปึ๊บปั๊มเปิมอะไรยังดูใหม่เลยนะฮะนี่ความลงความร้อนปกตินะครับ สายพานอะไรยังใหม่เลยนะฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะครับผมคันนี้ ภาษีมกราหกเจ็ดครับผม เอกสารครบพร้อมโอนครับ นี่เป็นเปิดแคปนะครับตัวนี้ หน้าเดิมท้ายเดิมครับผมหน้าเดิมท้ายเดิมนะสีสวยนะครับ สีเดิมๆบางๆครับผมอ่ะนี่ภายในนะฮะนะเครื่องฟิตตาติดง่ายนะครับ อ่าวิทยุอะไรปกตินะครับ อัตราเร่งอะไรดีนะนี่ทางไกลหายห่วงความร้อนปกติครับคันนี้ผมขี่มาเองอ่ะสีเสือสวยนะเดิมๆบางๆ เครื่องอะไรก็สวยเลยนะนะฮะดูระบายไม่มีเลยนะไม่มีระบายออกเลยนะความลงความร้อนอะไรปกติเสียงเครื่องเงียบๆเลยนะครับ เงียบกริบเลยนะฮะเสียงเครื่องนะนี่สวยๆใสๆครับ ใช้งานไม่ผิดหวังครับผม ราคาไม่ข้ามแสนครับ เปิดแคปได้นะ ไปซื้อทำไมตัวใหม่ๆนะ ตัวนี้ไม่ต้องส่งงวดด้วย โอเคครับ สนใจยังไงติดต่อได้ครับ